เมือง esslingen ที่ Germany วันนี้ก็ เขา ตกแต่งห้าง อันนี้เป็นห้างสรรพสินค้า เขา ห้างก็อยู่ข้างล่างอ่ะข้างบนก็มี ตกแต่งร้านเป็นโคมไฟเนาะเป็นโคมไฟ ก็สวยดีก็สวยดี เป็นโคมไฟสี ขาว สีขาวสีส้ม สวยดี ถ่ายมาให้ดูกัน แล้วก็เป็นเทศกาลอะไรก็ไม่รู้นะ ที่มาวันนี้ก็คือ มา บ้านของ สาวจันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์ ไปเที่ยวแล้วก็ มีโอกาสเอาอาหารมาให้แมวลักกี้ ยังไม่ถึงแมวเลยแกเอ้ยยังไม่ถึงแมว รถไฟมันเกิดอุบัติเหตุในระหว่างทาง ต้องเปลี่ยนรถไฟถึง2ขบวน แบบลุ้นกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ถูกเจ้าหน้าที่รถไฟ ไล่ผู้โดยสารลงรถ พอลงรถจากแล้วก็ วิ่งขึ้นไปอีกที่ รางหนึ่ง ที่มารถสีแดงก็ไปขึ้นในรางสี รถไฟสีเหลืองอะนะเป็นรถไฟที่จอดในระหว่างหมู่บ้านอ้าว ก็ฟังไปฟังมาถามไปถามมารถเกิดอุบัติเหตุนะ ก็มีการซับรางแล้วก็ไม่นานหรอก แต่ก็ถือว่าได้รสชาติของ ความรู้สึกที่ หากว่าเราเจอปัญหาเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ย เราจะ ตกอกตกใจขนาดไหนหรือว่าเราจะ ยังไง ก็ซ้อมดูที่ใจเรานี่แหละนี่ก็เลยเดินมาถึง ตรงนี้ก็รอรถเมล์ที่จะขึ้นไป บ้านของครูอีทก็รออีกประมาณ29นาทีก็เลยมาหาเข้าห้องน้ำมาเห็น หน่วยแนวเนี่ยนะ <laughs> มาเห็นโคมไฟไหมโคม เนาะโคมไฟเหรอเนาะ ก็เลยสวยดีสวยดี มาถ่าย มาเล่าสู่กันฟัง ว่า นอกจากจะ เจออะไรมากมายแล้วเราสิ่งที่มากที่มายเราก็ มันก็ไม่มายไม่มากอะนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นตรง บันไดเลื่อนขึ้นมา แล้วก็นี่คือห้างเซอุนอา เซอุนอาก็คือห้างขายเสื้อผ้าก็รู้สึกว่าเขาจะมีการ ปรับปรุงร้าน คนก็ไม่ค่อยมีอ่ะนะ คนก็ นะ ความ เปลี่ยนแปลงของบ้านของเมืองของเศรษฐกิจของ ทุกที่ทุกแห่งในโลกนี่ก็ไม่แตกต่างกันหรอกเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาตกแต่งด้วย โคมไฟสีส้มกับสีขาว สวยดี นะเขาก็ตกแต่งโอ้ฉันก็ สะดุดนี่สะดุดนั่น <laughs> สะดุดรัก ที่ยังไม่สะดุดก็คือสะดุดรักแก <laughs> ทางละนี่ร้านขายดอกไม้ที่อยู่หน้าประตูนี่ เขาก็ปิดซ่อมแซมแล้วก็เอามาขายตรงนี้ ฉันก็กะว่าจะต้องไปหาซื้อดอกไม้ ไปจัดแจกันให้ ครูอีทเขาจักหน่อยเลยปะ เนาะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเขาถึงจะมา ก็เพิ่มความสวยงาม ให้บ้านของ สาวจันจิราสักหน่อย สาวใต้ในเมืองเบียร์ <coughs> ไปวันนี้ก็ไม่รู้จะเจอ ผู้บ่าวหรือเปล่า <laughs> แมวลักกี้อะนะ มาคราวที่แล้วก็ โอ้ยวิ่งมาหา แต่วันนี้ก็ไม่หวังหรอกว่าเขายังคงอยู่แถวนั้นหรือเปล่า แต่บ้านเขาก็อยู่แถวนั้นแหละ นะ ครั้งที่แล้วก็เห็นความน่ารัก แล้วก็ความ ผอมโซของเขา โอ้เนาะ เนี่ยไม่ว่าแต่คนหรือแมวมันก็มีการตรอมใจเหมือนกันเด้อ ถ้าคนที่เขารักไม่อยู่ แล้วก็ เราไปเขาเห็นเราแล้วเขาก็ มาหามากินอาหารที่ ครูอีทเตรียมไว้ เราก็เอาไว้ให้เขาจน หมดเกลี้ยงแล้วแหละ วันนี้เราซื้อมาใหม่แล้วเราซื้อมาใหม่ เราพร้อมที่จะ เอาไปให้เขากินแต่ว่าเขามาหรือไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวางใส่จานไว้ให้เขานะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนเท่าไรดอกเนาะไม่ได้ ไม่จำเป็นน่าจะไม่ถึงกับว่าจำเป็นในการเอา เรียกอะไรไปรดต้นไม้ แต่ว่าเราก็ดูสักหน่อย ถ้ามันแห้งมันอะไรเราก็ต้องรดแหละนะ แต่นี่ก็คือที่ที่เรา ขึ้นมาข้างบนมาเข้าห้องน้ำ มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็เลย ถ่ายให้ดูกัน นี่ทางเข้า ห้าง นี่ ด้าน นี่ eyes แปลว่าตาเนาะก็คงจะเป็นพวกแว่นตาละมั้ง แล้วก็ มี ร้านขายเอสซิมเมอร์ก็คือ ขายอาหารแต่ว่าปิด มีทางเข้า เป็นเทศกาลอะไรก็ไม่รู้เด้อ นู่นรถไฟก็อยู่นู่นฝั่งนู่นนู่นนู่นที่มาแล้วก็เดินมานี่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 แล้วก็เป็นกาแฟร้านนี้ขายกาแฟ ครูออเนี่ยชอบกินกาแฟร้านนี้ อร่อย <laughs> จาก มาจะต้องซื้อกาแฟเขากินแทบจะทุกครั้งเลยถ้าไม่รีบไม่ด่วนนะ อันนี้ก็เห็นที่จะต้องไปซื้อคือกันแหละไป เพราะว่ามีเวลา แต่อัน ที่แน่ๆก็ต้องไปซื้อดอกไม้ก่อนเด้อ อ่ะให้ดูมุมนี้กันไปเราไปลงบันไดเลื่อนกัน ลงบันไดเลื่อนแล้วก็ ไปซื้อดอกไม้ ที่อยู่ข้างล่าง ไปจัดแจกันให้ บ้านครูอิทเขาหน่อย สวยๆงามๆเรามีโอกาสเราก็ทำให้ดีที่สุดอะเนาะ <laughs> เรียกว่าโอกาสมีโอกาสแล้ว โปรด อย่าพลาด อย่าพลาดสิ่งดีๆในชีวิต อะไรที่เราพอ ทำได้เราก็ทำ อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ไม่ทำ ทำแล้วไม่มีความสุขก็ไม่ต้องทำประมาณนี้เนาะ อ่ะลงบันไดเลื่อนกัน ถ้าเรามีอายุมากๆแก่มากๆนี่ เราก็จะไม่กล้าลงบันไดเลื่อนเลยเราจะกลัว นี่ร้านขายเซอุนอาข้างล่างเด้อก็ยังเปิดขายอยู่ ยังเปิดขายอยู่ นี่ทางนี้ก็มีลอตเตอรี่ด้วยเด้อ ใครที่สนใจเล่นลอตเตอรี่ก็ซื้อได้ แต่ดิฉันไม่เคยค่ะนี่ร้านนี้กาแฟขายอาหารขายหมูขาย อะไรต่างๆนี่ลอตโต้ลอตโต้ก็คือลอตเตอรี่เด้อ นี่ก็คือ ร้านเซอุนอา ร้าน ใครชอบเสื้อผ้าหน้าผมก็มาตรงนี้ มีเสื้อผ้าด้วยบ่แม่นหน้าผมดอก <laughs> โอ้สนใจไหม เรานี่แฟนยีนนะสนใจยีนด้วย สนใจสนใจแต่เอาไว้ก่อนอะ จ้าเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีจ้าติดตามเด้อ La-or สาวปอพรานสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแซบ